สิ่งที่เขาสงสัยในตัวคุณคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ห้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สองดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความรักให้กับตัวเอง มีความรักให้กับคนรอบข้าง มองโลกในแง่ดี มีความสุขกับตัวเอง แม้ว่าชีวิตจะไม่ราบรื่น มีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต เจอความผิดหวัง ความเสียใจ คุณก็ยังคงรักตัวเอง แล้วก็มองโลกในแง่ดี มองโลกในความเป็นจริง พร้อมจะไปต่อ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นสายสตรองมากๆนะคะ นิ่งๆนะคะ จิตใจหนักแน่นมั่นคง ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบก็ตาม คุณก็ยังคงนิ่งคงเงียบ คาดเดาอารมณ์ค่อนข้างยากนะคะ มีการปิดกั้นนะคะ ปิดกั้นความรู้สึกที่แท้จริง สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้ น่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตแล้วก็ปิดบังความรู้สึกตรงนั้นไว้ด้วยนะคะ ห้าเหรียญเนาะเป็นความไม่ราบรื่น เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่คุณได้พบเจอแล้วก็สองดาบนะคะ ปิดไว้ซ่อนไว้ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้บอกกับใครนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขา เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Hangman นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สิบไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็แปดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ราศีกันนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่ชอบสันโดษ ชอบอยู่คนเดียว โลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เข้าถึงยาก อ่านใจยากนะคะ มีความอินดี้ มีความเป็นตัวของตัวเอง คิดนอกกรอบ คิดไม่เหมือนใคร หรือว่าคิดสวนทางกันกับคุณนั่นเอง มีไลฟ์สไตล์ มีความคิด มีแนวทางที่อาจจะตรงข้ามกับคุณเลยนั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นคนที่จิตใจดี มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจคนหนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเข้าไม่ถึงอารมณ์ของเขา หรือว่า แนวทางไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตอาจจะต่างกันกับคุณนะคะ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขามีเกณฑ์ว่าน่าจะเป็นคนที่คุณรู้จัก เคยคบเคยคุยกันมาก่อนนะคะ มีการนิ่งๆเงียบๆจากกันไป ไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป แต่น่าจะมีระยะห่างในความสัมพันธ์หรือว่าหยุดพูดหยุดคุยหยุดการติดต่อสื่อสารลดสถานะความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาสงสัยอะไรในตัวคุณนะคะ สิ่งที่เขาสงสัยในตัวคุณคืออะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงการรอคอยนะคะ ความห่างไกล เขาอยากรู้ว่าตอนนี้คุณรอคอยอะไรอยู่ในหัวใจของคุณนะคะ คุณกังวลเรื่องอะไรไหมนะคะ สี่ดาบนะคะ ช่องว่างที่มีระหว่างกันในตอนนี้ คุณคิดคุณรู้สึกอะไรอยู่นะคะ คุณเก็บซ่อนอะไรไว้ คุณยังโกรธเขาหรือเปล่านะคะ ภายใต้ความนิ่งความเงียบนะคะ ช่องว่างที่มีระหว่างกันของคุณแล้วก็เขานั่นเอง เขาอยากรู้ความเป็นไปของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณคิดอะไรอยู่ คุณหายโกรธเขาหรือยัง คุณยังคงเจ็บปวดเสียใจเศร้าใจไหม ยังคงรอคอยเขาไหม มูฟออน ไปหรือยัง หรือว่าต่างคนต่างอยู่แบบนี้ชีวิตคุณดีขึ้นกว่าการมีเขาอยู่ในชีวิตหรือเปล่านั่นเองนะคะ เรื่องที่เขาสงสัยในตัวคุณในตอนนี้นะคะ ก็เป็นความคิดความรู้สึกของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่ไม่มีเขาที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ชีวิตของคุณดีขึ้นหรือว่าแย่ลงที่ไม่มีเขานั่นเองนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาก็น่าจะเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นมีความไม่เข้าใจกับคุณอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ